มันเกิดอะไรกับคำว่ารัก ที่คิด ว่าซึ้งใจเกินคำไหน ใดๆ ที่แท้ก็ร้ายกับเรากว่าทุกทุกคำ หัวใจเขาทำด้วยอะไร ชูฟ้าดินสลาย สัญญาใจคนไหนบอกรักแล้วไม่ลวงหลอกคนที่บอกอยู่ที่ไหน ก็ฟ้ายังฟ้าอยู่ ดินก็ดูไม่เป็นไร แล้วรักก็จากไป ที่สลายคือใจคน
โอ้ นี่มัน คู่แข่งนี่อ่าโทษโทษโทษรอให้จบก่อนรอให้จบก่อนจะแซวจะแซว
ชูฟ้าดินสลายจะไม่รักใครสักคน
อืม จบไปแล้วสำหรับผลงานเพลงนะครับ จากคู่แข่งภาระพลฮะ
ครับผมใครเอ่ย
ภาระเพื่อนฮะ
ครับผมโอ้ยทุกวันศุกร์วันเสาร์นี่ไม่ไหวเลยจริงๆเลย
ครับผมเป็นภาระเพื่อนฮะ อุ้ย
ว้าวได้ตุ๊กตาด้วยขอบคุณพี่เอครับ
อ้าวขอบคุณครับผม ที่ชอบพอดีเลยชอบที่ชอบกินหูตุ๊กตาพอดีเลย
อืมโอ้ใช่เห็นแล้วพี่บันนี่อ่ะ
วันนี้หูแตะหูหูเปียกหมดเลยขอบคุณครับขอบคุณครับผมสำหรับตุ๊กตา
<laughs> ขอบคุณนะครับ
รักนะฮะ ร้องเพลงอร่อยมากครับไม่ให้ครับ
เอา
ร้องเพลงสร้องเพลงครับ
<laughs>
ผมนั่งกินอยู่ ใครมี โต๊ะอื่นไหมครับอยากจะขอเพลงครับเชิญได้นะครับ
เอ่อร้องไงวะ ไม่เป็นไร ที่รักหากเป็นเธอ ฉันพร้อมให้รู้ว่าเพื่อเธอฉันจะยอม ฉันจะยอมให้เธอคนเดียว ต่อให้นาน แค่ไหน ต่อให้ไกล กว่านั้น ฉันจะไปให้ถึงสักวัน รักที่เธอให้ฉันยิ่งใหญ่ กว่าจักรวาล ทันโทษนะเคนเหมือนมึงแบบจ้างกูมาร้องเพลงให้มึงฟังอ่ะแล้วมึงก็นั่งกินข้าว
ส่วนตัวไปเวทส่วนตัว
เออ private private
จ้าง kachanontanun มาร้องเนี่ยกินข้าว
โอ้โห
นั่งดูนั่งฟังร้องเพลงเนี่ยกิน ดูด้วยเนี่ย ส่วนตัวส่วนตัวโอ้โห รดน้ำต้นไม้เหรอ
ครับ
โอ้ดังจ๊อกเนี่ย โอ้โห บัตร วี วี ไอ พี
บัตร วี วี ไอ พี
ส่วนเฮียจ้างเห็นมานั่งบล็อกบังม็อกบังให้ดู มานั่งกินข้าวให้ดู จ้างแบบนี้เลทเท่าไหร่ เออต้องแบบถ้ามีคนแบบทำอย่างนี้แบบ จ้าง เออมันจะมีคน มีเงินมาจ้างนักร้องมาเอ้ยคนดูคนเดียว
ล่าสุด เด็กที่นี่ อินเดียแต่งงานอะ
จ้างใคร
จ้างรีฮันน่า
จริงเหรอจ้างเรียน่าไปร้องคนเดียวเหรอ
ใช่เรียน่ามาร้อง
โอ้จ้ะ เรียน่าเขาคลอดลูกเพราะอะไร ตั้งแต่เขาขึ้นงานงาน เอลโบ
โอ้ยสูงจังเลยนะ
นี่ตอนนี้ผมจ้างตัวเองมานั่งกินข้าวนะ ผลไม้ เป็นสองพันเหรอ
ความเป็นจริง ที่เธอยังไม่เข้าใจ ใครเป็นใคร ที่เธอควรต้องดูแล คน ไหนที่ต้องแคร์ แบบไหน ความในใจ ไม่เคยให้ฉันได้ยิน เธอยังเป็น ก้อนหินที่ไร้หัวใจ เท น้ำรดลงไป ไม่มีรอยให้เห็น ใดๆยังเหมือนเดิม แต่ถามว่ารักไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันคงยังมีใจ ตอบว่ารัก แต่ถามว่าท้อไหม ฉันตอบเลยว่ามาก ยากเย็นจนเกินความเข้าใจ นาฬิกา ยังเดินไปทุกนาที ใจดีๆ ก็ยังคงทุ่มเทไป คอยหวัง เมื่อไร ที่เธอเองได้เห็น ว่าใคร ยังรักเธอ โอ้เบเบ
ท่อนท้อดูอินจังเลย
อะไรนะ
ท่อนท้อดูอินจังเลย
โอ้มันจะสุดเสียงอยู่เหมือนกันตอนเนี้ย
อ๋อจริง คนเข้ามาก็งงนะ นี่คนหนึ่งนั่งกินแอปเปิล นั่งดีกีตาร์แบบคือสองอันนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวโยงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยแบบไม่มีอะไรที่ connect กันโทนภาพก็คนละโทนนี่ก็ขาวนี่ก็ออกสี มืดๆงงเขาคงแบบว่าไอ้นี่มึงมึงไปกดใครมาแล้วก็มานั่งดูเลยแบบไม่รู้ป่ะวะ คนที่แบบไม่รู้อะ เนี่ย
ครับ
ผมว่าผมจะ ลาตีสวัสดิ์ก่อนดีกว่า
โอเคได้ครับเคน
ผมดีกว่าเดี๋ยว
ได้เลยได้เลย
วันนี้ test กันก่อนผมไม่รู้นะว่ามันทำได้ผมเลยกดเข้ามาเล่นๆแล้วก็มาพิมพ์เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวหาเดี๋ยวไปร้องเพลงหรืออะไรมาเออรู้รู้ว่ามันแบบมันทำขนาดนี้ได้เดี๋ยว
เดี๋ยวไว้มาเจอกันมาทำไลฟ์ร้องเพลงดีกว่าเคน
อ่าสนุกละนี่สนุกละ
จริง
เฮ้ยโหมันก็ทำได้เนี่ยทำได้หลายอย่างไงเนี่ย
ๆใช่สามารถ set up ได้เลย
ได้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 ไอเดียได้ไอเดียเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนดุย นี่กูจะเอาเนี่ยขอบคุณทุกคนครับผมที่นะอยู่กับเฮียต่อเนาะเดี๋ยวผมไปก่อน สวัสดีฝันดีทุกคนนะครับผมพาด้วย
โอเคเจอกันเคน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ บ๊ายบาย Good night kid boy
ครับ
โอเค ปิดไงอะ มาให้หิวแล้วก็จากกัน